สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาแนะนำโปรโมชั่นสุดพิเศษสำหรับรถรุ่นกระบะแคปรุ่น SDA นะครับอันนี้เป็นกระบะแคปรุ่นเริ่มต้นเป็นเกียร์กระปุกนะครับเกียร์ manual นะครับรุ่นนี้นะครับเรามีให้ลูกค้าเลือก 3 สีนะครับมีสีบรอนซ์ สีขาวนะครับแล้วก็สีเทาแลมโบนะครับคันนี้นะครับกำลังที่จะทำการส่งมอบนะครับวันนี้ก็เลยจะมาแนะนำโปรโมชั่นสุดพิเศษให้กับคุณลูกค้าคนที่กำลังมองหารถนะครับกำลังมองหาว่าจะ ดาวเท่าไหร่ดีนะครับรุ่นนี้เขาดาว กันเท่าไหร่นะครับแล้วใช้เอกสารนะครับใช้เอกสารในการยื่นเรื่องผ่านไฟแนนซ์ธนาคารนี่มันทำเรื่องยากไหมนะครับวันนี้ผมก็จะมาบอกด้วยนะครับว่าในเรื่องของการทำสัญญาเช่าซื้อผ่านธนาคารนะครับมันยุ่งยากขนาดไหนแล้วมันง่ายขนาดไหนนะเราก็จะได้มารู้กันนะครับวันนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะพามาดูกันเลยนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับรุ่นนี้เป็นรุ่นSDA นะครับราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 635,000 บาทนะครับลูกค้าสามารถทำดาวได้เริ่มต้นที่ 10% นะครับถามว่า 10% ราคาเท่าไหร่นะครับ 10% ก็อยู่ที่ 29,900 บาทนะครับสามารถผ่อนได้ยาวนานสุดถึง 7 ปีนะครับในเรื่องของการผ่อนนะครับเรา ผ่อนได้นะครับยาวสุดนะครับแล้วแต่เราจะผ่อนนะครับ ถ้าดาว 10%ผ่อน 7 ปีถามว่าค่างวดอยู่ที่เท่าไหร่นะครับรุ่นนี้นะครับค่างวดก็อยู่ที่ 9,000 กับ 100 บาทโดยประมาณนะครับ ในเรื่องของการยื่นเรื่องนะครับในเรื่องของการยื่นเรื่องก็ยื่นเรื่องตามเอกสารประกอบอาชีพนะครับเราประกอบอาชีพอะไรก็ยึดตามอาชีพนั้นนะครับสมมุติว่าเราทำอาชีพเป็นพนักงานบริษัทเอกชนนะครับเอกสารที่เราจะใช้ในการยื่นนะครับก็ใช้ เอกสารแสดงรายได้นะครับก็คือเป็นหนังสือรับรองเงินเดือนเป็นสลิปเงินเดือนนะครับแล้วก็เป็น statement นะครับก็ใช้บัตรประชาชนทะเบียนบ้านนะครับในเรื่องของคนค้ำประกันนะครับคนค้ำประกันแล้วแต่ใครโปรไฟล์ดีถ้าใครโปรไฟล์ดีเครดิตดีมีประวัติการผ่อนชำระที่ดีนะครับในเรื่องของการค้ำประกันนะครับบางไฟแนนซ์นะครับเขาไม่เอาคนซ้ำด้วยครับนะครับด้วยซ้ำนะครับดาวเพียง 29,900 บาทนะครับก็ไม่ได้ใช้คนค้ำนะครับถ้าโปรไฟล์ดีเครดิตดีนะครับอาชีพชัดเจนนะครับรายได้เป็น2เท่าของค่างวดนะครับก็สามารถที่จะยื่นเรื่องได้เลยนะครับเรามาเดิน ดูรถกันไป พร้อมๆกันนะครับไปดูข้างในนะครับว่ามันเป็นแบบไหนนะครับ นี่นะครับข้างในนะครับ ข้างในเอาเปิดให้ดูเลยนะครับเปิดให้ดูเลยนะครับอันนี้นะครับได้เป็นประมาณนี้นะครับ cab open นะครับเปิดได้นะครับเปิดได้นะครับ เบาะเป็นเบาะผ้านะครับเบาะเป็นเบาะผ้านะครับพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะครับมีปุ่มควบคุมเครื่องเสียงนะครับหน้าจอเป็นแบบ touch screen ขนาด7นิ้วมีกล้องหลังให้นะครับมีกล้องหลังให้ นะครับเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับก็อย่ารอช้านะครับรีบโทรเข้ามาปรึกษาผมรีบโทรเข้ามาหาผมมาสอบถามข้อมูลนะครับมาสอบถามข้อมูลเพื่อที่จะเป็นประโยชน์ในการตัดสินใจนะครับอันนี้เป็นรุ่นเริ่มต้นนะครับอันนี้เป็นรุ่นเริ่มต้นนะครับสเปคแคป SDA นะครับล้อเป็นล้อกระทะนะครับมีรุ่นเดียวนะครับที่เป็นล้อกระทะนะครับแล้วก็ตั้งแต่รุ่นกระบะแคปขึ้นไปนะครับเราจะมีกล้องหลังให้กับ ลูกค้านะครับเพื่อที่จะสะดวกในการที่จะถอยจอดนะครับถอยเข้าซองถอยเข้าห้างสรรพสินค้าที่มีจอดแคบๆนะครับเราก็ เพิ่มความปลอดภัยให้กับลูกค้านะครับผม โอเคครับ คิดเห็นยังไงนะครับ ก็คอมเมนต์นะครับ คอมเมนต์มาคุยกันใต้คลิปนี้ได้นะครับ อย่าลืมนะครับถ้าใครสนใจนะครับ ก็โทรเข้ามาสอบถามหรือคอมเมนต์มาคุยกันใต้คลิปนี้ได้ครับผม สวัสดีครับ